วันนี้ทอฟฟี่ครับอยู่ในงานนี้เลย Ford Smart Mobility Challenge 2025 นะครับ ในการจัดงานครั้งนี้ถือว่าเป็นปีที่ 11 ติดต่อกันแล้วนะครับ เป็นการเหมือนจัดประกวดนวัตกรรมต่างๆ จากนิสิตนักศึกษาจากตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษานะครับ อาชีวศึกษาไปจนถึงอุดมศึกษา เรียกว่าเป็นประโยชน์กับเยาวชนของประเทศไทยอย่างมากนะครับ โดยการจัดในครั้งนี้ก็คือมี Ford ประเทศไทยเป็นผู้ร่วมในการจัด ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก Ford Philanthropy เป็นเหมือนโมเดลที่เขาจัดและ success ประสบความสำเร็จมากๆในยุโรปนะครับ แล้วก็เขาก็นำโมเดลมาปรับเพื่อให้เข้ากับ culture ของเยาวชนไทยของชุมชนไทยมากขึ้น ถือว่าปีนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีด้วย มีทีมส่ง 138 ทีมนะครับ แล้วก็คัดมา 10 ทีม เงินรางวัลระดับ 840,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวทอฟฟี่พาไปดูในงาน เราจะพาชมนวัตกรรมที่มันอาจจะเกี่ยวโยงกับยานยนต์นิดนึงนะ แต่จริงๆเขามี 10 ทีมเนี่ยเขาจะมีนวัตกรรมต่างๆที่หลากหลายเลย ไม่ว่าเป็นในเรื่องของในตัวผ้าพันแผลรักโลก ในเรื่องของระบบช่วยของคนที่อาจจะต้องการกลับมาฟื้นฟูร่างกายประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวไปไฮไลท์พวกที่มันเกี่ยวกับยานยนต์ แถมมีแบตเตอรี่ที่ต้องบอกว่าเป็นอนาคตของประเทศได้เลยนะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ อันนี้เป็นน้องๆจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ อันนี้เป็น
ครับผม
product เป็นอะไรยังไงอะครับ น้องอธิบายพี่ฟังหน่อยดิ
อันนี้ก็คือ Honeycomb Speed Bump ครับเป็นโครงสร้างลูกระนาด
ครับ
ในแกนรวงผึ้งครับโครงสร้างนี้เนี่ย
อืม
โครงสร้างรวงผึ้งจะสามารถซับแรงกระแทกได้ดีครับเวลารถขับผ่านเนี่ยครับก็จะไม่แข็งกระด้างเท่าโครงสร้าง
คือเกี่ยวกับความที่มันเป็นโครงสร้างของรังผึ้งแบบนี้ด้วยถูกป่ะ
เพราะว่าโครงสร้างรวงผึ้งเนี่ยเวลากดเนี่ยครับมันจะ
อ่า
นี่อย่างนี้เลยครับมันจะนิ่มครับ
อืม แล้วคือนอกจากความนุ่มแล้วมันตัวเนี้ยมันคือสร้างกระแสไฟเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วมันสร้างได้เยอะมากน้อยแค่ไหนอะ
เวลา ประมาณ2 วัตต์ต่อหนึ่งครั้งการกดครับก็เนี่ยครับ
อืม ก็คืออย่างเงี้ยคือ2 วัตต์
ใช่ครับประมาณ2 วัตต์แต่เราสามารถใส่อันเนี้ยได้หลายโมดูลก็
อ๋อ อืมอันนี้คือหนึ่งโมดูลคือ 2วัตต์อ๋อ
ใช่หนึ่งโมดูลครับ แล้วก็รวมกระแสแล้วก็เก็บไว้แล้วก็ส่งไฟไปใช้ที่หลังได้
อืม แล้วถ้ามันเป็นรถขนาดน้ำหนักมันมีผลปะแบบน้ำหนักรถสมมติรถบรรทุกขึ้นกับรถกระบะขึ้นอะไรเงี้ย
อืมก็มีผลครับเพราะว่าการกระแทกแรงกระแทกมีผลครับ
มีผลด้วย อ่าแล้วทำไมเราถึงได้เลือกที่จะวางบนตัว bumper อ่ะ
เพราะว่าลูกระนาดนะครับปกติมันแข็งเกินไป
อ๋อโอเค
แข็งมากทำให้แบบเออรถช่วงล่างอาจจะพังได้
อืม
อันนี้ก็เลยลดความสึกหรอของช่วงล่างรถมา
อืม
ทำให้ผ่านนุ่มนวลขึ้นแล้วก็ปรับโครงสร้างให้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูจะไม่ได้แบบ
อืม
ครึ่งวงกลม อันนี้ก็จะขึ้นแล้วก็ลงแบบ
อันนี้มันจะ
ค่อยๆ smooth ครับผม
เขาเรียกอะไรนะไออันเนี้ยมันมีการได้ทดลองผลิตยังอะครับหรือว่าก็เป็นแนวคิดขึ้นมา
อ๋อเป็นแค่แนวคิดแล้วก็มีแค่โมเดลเบื้องต้นเฉยๆครับยังไม่ได้ทำจริงครับ
เป็นแนวคิด อืม ยังไม่ได้ลองด้วยถูกไหมอ๋อแต่ว่าไอตัวอันนี้มันผลิตไฟได้จริงใช่ไหม
ครับ ได้จริงครับ
อ๋อสมมติหนึ่งอันเราเรียงอะครับเราเรียงสิบ 10ลูกใช่ไหมอันเนี้ยมันจะเป็น10วัตต์เหรอ
ประมาณถ้าลูกละ2วัตต์ก็เรียง 10 อันก็20
เออเป็น 10วัตต์อ๋อ
ยี่
อ๋อลูก2วัตต์เป็น 20ใช่20วัตต์นี้ใช้ทำอะไรได้บ้าง
ใช่ โอ้ก็สมมติรถผ่านทีหนึ่ง20วัตต์เนี่ยครับผ่านวันละ500คันก็เยอะนะครับ
อืม อืม อ่า
แล้ว ก็จะมีแบบไปต่อยอดโดยการเป็นแบบบอร์ดวัดแสงพอตอนกลางคืนก็จะมีไฟติดอะไรเงี้ยใช่เก็บไฟ
อ๋อเออใช่มันมีไฟที่เป็นถนนได้เออนี่น่าสนใจ
หรือไม่ก็ส่งให้ไฟจราจรที่แบบไฟข้ามทางม้าลายเงี้ยครับ
อืม อืม แล้วเราได้มีประเมินต้นทุนมาว่ามันเท่าไหร่ครับมูลค่า
ประมาณโดยรวมต่อ1เมตรนะครับลูกละนาดประมาณ1,000
ครับผม 1เมตร
บาท
อ๋อ1เมตรไอ้นี่กี่ตัว
อันนี้ประมาณสัก10ตัวได้ครับครับ
10 ตัว1 เมตรประมาณ1,000 บาทต่อหนึ่งเนินหนึ่งลูกระนาดอ๋อ
ครับ หนึ่งหนึ่งใช่ครับ
โอเคครับแล้วไอ้ตัวนี้มันต่างกันยังไงอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นโมเดลเฉยๆครับ
อันนี้จะ
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อเป็นเหมือนกันก็คือแต่คนละสีอุ้ยโทษทีครับแต่คนละสีเฉยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม ครับอ๋อเนี่ยอันนี้คือเป็นที่เราทำเป็นของแนวคิดเราถูกไหมฮะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมี AI generate ครับ
อืม
ให้เห็นภาพประมาณนี้ครับ
โอเคได้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับอันนี้เป็นน้องจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ระบบนำทางอัจฉริยะเพื่อการกู้ภัยในเหตุการณ์อุทกภัยค่ะโดยปัจจุบันเนี่ยค่ะประเทศไทยก็มีเหตุการณ์อุทกภัยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ครับ
แต่การจัดการระบบของหน่วยกู้ภัยเองก็ยังไม่ได้มีประสิทธิภาพขนาดนั้นค่ะ
อืม
เราเลยพัฒนาตัวเว็บแอปพลิเคชันเพื่อแก้ปัญหาให้ได้ข้อมูลที่แม่นที่ทันสมัยรวดเร็ว แล้วก็สามารถจัดการเส้นทางการเดินทางต่างๆ
อืม
ให้แม่นยำแล้วก็ปลอดภัยได้ค่ะ โดยของเราจะแบ่งออกเป็น 3 ฟีเจอร์หลักๆ ค่ะ ส่วนแรกคือ Flood Report ก็คือประชาชนหรือหน่วยกู้ภัยสามารถรายงานได้ว่าตรงไหนที่มีเหตุการณ์อุทกภัยเกิดขึ้น โดยจะมีการรายงานข้อมูลสำคัญเข้าไปค่ะ เพื่อให้ทราบว่าตอนนี้เพื่อให้ทราบว่าแบบเช่นมีจำนวนคนกี่คนที่ติดอยู่ต้องการอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในส่วนที่ 2 ค่ะหน่วยกู้ภัยค่ะ สามารถเรียกใช้ตัวฟีเจอร์ Rescue Route ซึ่งจะเป็นการวางแผนเส้นทางการเดินทางให้เหมาะสมได้ค่ะ โดยเบื้องหลังของเราก็จะมีการวิเคราะห์เส้นทางค่ะ จากเรื่องของ ความปลอดภัยของเส้นทางระดับความลึกของน้ำหรือว่ากระแสการไหลของน้ำค่ะ เพื่อดูว่าเส้นทางไหนที่จะมีความเหมาะสม โดยเราจะเอาพูดออกเป็นเส้นทางทั้งหมด
อืม
3 เส้นทาง เพื่อให้แบบว่ากู้ภัยเนี่ยสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมค่ะ
นอกจากเตือนอุทกภัยน้ำท่วมแล้วอ่ะมันสามารถ adapt ไปเป็นอย่างอื่นได้ไหมอ่ะแผ่นดินไหวอาจจะเหตุภัยพิบัติที่แบบหรืออาจจะอุบัติเหตุก็ได้อย่างตึกถล่มอะไรเงี้ยมันใช้ในแบบ
ได้ค่ะ
real time ได้ไหม
ด้วยตัวนี้ก็คือสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดในบริบทอื่นๆได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆ หรือว่ารวมถึง
ครับ
smart logistics หรือว่าอะไรที่ต้องมีการวางแผนเส้นทางค่ะ
อืม รวมถึงช่วยเรื่องการจราจรได้ไหมถ้าพี่ถามแบบนี้ ถ้า mass ขึ้นเพราะว่าจราจรมันน่าจะทุกวันอะไรเงี้ยคิดว่าต่อยอดไปตรงนั้นได้ไหมฮะ
คิดว่าได้ค่ะ ถ้าเรามีข้อมูลในเกี่ยวกับด้านจราจรที่
แต่มันก็ต้อง real time มากๆอะเนาะ
ใช่
การที่เราคิดอันเนี้ยขึ้นมาแสดงว่าเรามี insight ว่าแบบ การกู้ภัยทุกในไทยตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์มันยังมีอะไรบางอย่างที่เราสามารถเติมเต็มได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ในส่วนนี้คือได้ไปลงพื้นไปสัมภาษณ์หน่วยกู้ภัย 3 ที่ค่ะ แล้วก็ได้ข้อมูล insight มาเรื่องของแบบว่า อย่างจังหวัดเชียงรายที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมบ่อยมาก
ครับ
เขามีการวางแผนปัจจุบันเป็นยังไง
อืม อืม
ระบบเขาเป็นยังไง แล้วปัญหาเขาอยู่ที่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมแล้วเราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราทำขึ้นมามันต้องช่วยเขาได้อะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไรอะครับน้อง
อันนี้คือ
ไอ้น้องก็น้องอะไรกันนะครับน้องอะไรบ้างเนี่ย
ผมเอิร์ธครับ
เอิร์ธ
จิโก้ครับ
ครับผม
ผมปังย่าครับ
โอเคโอ้โหชื่อแต่ละคน <laughs> โอเคยังไงครับอันนี้
ขยะจากถ่านชั้นหินลิกไนท์เวลาขุดเจาะครับก็จะได้ตัวของ
อืม
leonardite มาผสมกับดินครับผ่าน 4 กระบวนการครับ flotation ผสมเป็น humic ครับแล้วก็ hummer ครับหลังจากนั้นเราจะไปอบแห้งให้เป็นกราฟีนออกไซด์ครับ
เอ้ยนี่พี่จับได้ปะ
ได้ครับได้แต่อย่าเปิดนะพอดีฝุ่นมันจะฟุ้ง
ได้ใช่ไหมโอเค อ๋อไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
ครับผม
คือมันจะเป็นเหมือนผงถ่านเหรอ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นแต่ว่าผมต้องบอกก่อนฝุ่นพวกกันเนี่ยครับ
ประมาณนั้นป่ะครับอ๋อครับ อืม
จาก starter เริ่มต้นเนี่ยครับมันทำให้ตัวของชุมชนแถวๆโรงงานไฟฟ้าแม่เมาะเองนะครับ เป็นโรคทางเดินหายใจสูงครับเนื่องจากส่วนนะครับเป็นขยะหรือเป็น
อืม
waste ที่เป็นประมาณเพศของประมาณ PM10 ครับ
อืมอืม
ซึ่งทำให้เข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้ง่ายครับ
ครับ
ครับส่วน
ก็คือจากการขุดเจาะเหมืองอะไรอย่างนี้อ๋อโอเค
ใช่ครับ เราได้ส่วนนี้มาครับแล้ว
ครับ
เรานำมาแปลเปลี่ยนครับให้กลายเป็นแบตเตอรี่ให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
อันนี้คือเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้คือ
อันนี้คือเซลล์แบตเตอรี่แต่ละเซลล์ครับ
อันเนี้ยนะบางแค่นี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
แบตเตอรี่จริงๆแต่ละเซลล์บางครับแต่เมื่อเรานำมาซ้อนกันครับมันจะได้แบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่
โอเค อืมอ๋อโอเคที่เป็นหนาขึ้นมา
ใช้งานได้ดีครับ
ครับ
ใช่ครับซึ่งอันนี้ครับคือหน้าเปรียบเทียบของชั้นแบตเตอรี่ครับซึ่งกราฟีนที่เราได้มาครับก็จะไปอยู่ในชั้นที่2เนี่ยครับแล้วเราจะนำมารวบแบตเตอรี่ให้เป็นแบตเตอรี่1ก้อนเมื่อเปรียบเทียบกับตัวของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้ในปัจจุบันกันนะครับ
อืม อ่าครับผม
มันทำให้ตัวของแบตเตอรี่ชนิดนะครับ
อืม
สามารถชาร์จได้มากกว่าเดิมประมาณ3เท่าครับ
อืม
แล้วก็ความจุใกล้เคียงเดิมครับแต่ว่ามีราคาที่ถูกลง
แบบนี้มันสามารถเป็นต่อยอดเป็นตัวแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าได้ด้วยปะ
เป็นไปได้แน่นอนครับ
หรอภาพของเราคืออะไรอ่ะ
ครับคือจริงๆภาพของเราอะครับการต่อยอดไปถึงระดับใหญ่ๆก็คือแบตเตอรี่ที่เป็นประเภท
อืม
high volt ที่ใช้ในแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าครับ
อ๋อเหรอคือมองอันนั้นเป็นปลายทางก่อนนะตอนนี้
ใช่ครับแต่ว่า แบตเตอรี่ตอนเริ่มต้นของทุกๆแบตเตอรี่ครับจะเริ่มจาก1เซลล์แต่ในแต่ละเซลล์ครับเมื่อรวมกันประสานกันเนี่ยจะกลายเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้จริง
อืม อืม อันนี้คือยังไงอ่ะอันนี้คือเครื่องอะไรอะ
อันนี้คือเครื่องในการ test แบตเตอรี่ครับก็คือจะมีการชาร์จแล้วก็ลองปล่อยกระแสไฟอันนี้ก็คือจะเป็นการ
ครับ
drop ของกระแสไฟลงไปเรื่อยๆครับ
อืมต้นทุนอันเนี้ยหนึ่งหนึ่งเขาเรียกหนึ่งเซลล์ปะ
1เซลล์
อันเนี้ยพอจะคำนวณได้ไหมว่ามันสมมติอย่างเงี้ย
น่าจะอยู่ที่ประมาณ10 บาทได้ไหม
ฮะจริงปะเนี่ย
ไม่เกินนี้ครับ
เท่าไหร่นะ
ประมาณ10 บาทครับ
10 บาท
ไม่เกินนี้ครับ
<laughs> ผมอยากจะให้คุณเจนพูดถึงเรื่องงานในครั้งนี้หน่อยในปีนี้หน่อยมันมีความพิเศษยังไงบ้างครับหลังจากก่อนหน้านี้เราก็มีการจัดแบบนี้มาต่อเนื่องแล้วปีนี้มีอะไรพิเศษบ้างครับคุณเจน
ก็คือปีนี้เป็นปี 11 นะคะ แล้วที่พิเศษปีนี้คือ
ครับ
เราเอาโปรแกรมอันเนี้ยที่เรา run ไว้ที่ยุโรปแล้ว
อือฮึ
แล้วเราเอามาที่เมืองไทย
อืม
ที่ยุโรปเรามีโปรแกรมอันนี้ ในประเทศสเปน เยอรมัน กับที่อังกฤษด้วย
อืม
3 ประเทศนี้เป็นประเทศที่เรามีโรงงาน
ครับ
แล้วเราก็ดูว่าเราเอามาที่เมืองไทยด้วยเพราะที่เมืองไทยมีโรงงาน เพราะว่าเราเอา สิ่ง expert ของในโรงงานของเรามาช่วยเป็น
อืม
mentor สำหรับเด็ก
ครับผม
ในงานอันนี้ค่ะ
อือฮึซึ่งเราเล็งเห็นว่าประเทศไทยถือว่ามี potential มีศักยภาพของเยาวชนด้วยถูกไหมคุณเจน
ใช่ค่ะ เราเห็นว่าในประเทศไทยอ่ะเยาวชนเขามีแบบ เขามีอะไรเขาชอบแข่งขันนะเขาชอบเข้าแข่งขันชอบทำอะไร
อ่า
innovation แล้วเราคิดว่าเราอยากจะสนับสนุน
อือฮึ
เพราะเราเห็นว่ามันสำคัญมากสำหรับในอนาคตของเยาวชนที่เขามีได้ soft skill
อือฮึ
แล้วเขาได้ future of work เขาได้รู้จักที่แบบ ในอนาคตอะตอนเขาเข้าไปถึงไปสมัครงานไปเริ่มทำงานแล้ว มันต้องมีทักษะอะไรบ้าง ที่จะช่วยเขาในด้านเข้าถึงที่ทำงานเข้าถึงงานค่ะ
อืม ครับ แต่ปีนี้เหมือนจัดแล้วแบบท้าทายกับผู้แข่งขันมากนะเพราะว่ามีตั้งแต่อายุ15ถึง25ใช่ไหมคุณเจนตั้งแต่ระดับมัธยมอาชีวศึกษาแล้วก็อุดมศึกษาเลยเนาะก็เรียกว่า ทำไมคุณเจนถึงได้เลือกให้เขามาแข่งเรียกว่าถ้าภาษาไทยเขาเรียกชกข้ามรุ่นไม่รู้คุณเจนอาจจะฟังเข้าใจว่าชกข้ามรุ่นคือเยาวชนมาแข่งกับรุ่นใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่ามันมีความตื่นเต้นนะ
ครับ
ยิ่งสำหรับเด็กมัธยมที่เขาจะมาแข่งกับเด็กมหาลัยได้
อืม อืม
เราคิดว่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบช่วยเขามีความตื่นเต้นแล้วก็กระตือรือร้นที่แบบอุ้ยเราทำได้นะ
มันเหมือน challenge เขา
ใช่ challenge เขาเราคิดว่า competition อื่นๆเขาอาจจะแยกนะแต่ว่าเราดูว่าเออเราลอง
อืม
test ลองดูที่ถ้าไม่ได้แยกแต่ให้มาแข่งขันกันมันจะออกมายังไงแล้วเราคิดว่ามันมีความสำเร็จสูงด้วยนะคะมีโปรเจกต์อะไรมีอะไรที่เขาแบบ เสนอมาเยอะ
อืม
ปีนี้มี 138
อืม
โครงการที่สมัครเข้ามาแล้วเราคัดเลือก 10
อืม
โครงการค่ะก็
ก็คือ 10นี่แบบเน้นๆมาเลยเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เรามีเกณฑ์ในรอบนี้ในรอบชิงชนะเลิศคุณเจนเรามีเกณฑ์อะไรการตัดสินบ้างอะครับ
ก็เราก็ดูที่ มันงานอันนี้มันทำได้โครงการของเขามันน่าจะทำได้จริงไหม
อือฮึ
โครงการอันเนี้ย ช่วยสังคมยังไงช่วย
ครับ
ชุมชนยังไงอันเนี้ยมันก็ address เรื่อง mobility
อือฮึ
ไหม เราก็ดูเรื่อง innovation ด้วยค่ะ
อือฮึ งั้นผมถามเป็นคำถามสุดท้าย ในการที่ Ford รวมถึง Ford Philanthropy เข้ามาสนับสนุนตรงเนี้ยโอเคมันเรามองภาพถึง CSR ถูกไหมคุณเจนแต่ว่าถ้าในภาพอื่นเนี่ย Ford ได้อะไรจากการร่วมจัดงานนะครับ
เราคิดว่าสำคัญสำหรับเรานะคือ
อืม
Ford ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะตั้งแต่
ครับ
Henry Ford อ่ะ
อืม
เขาเห็นว่า มีธุรกิจอย่างเดียวไม่ได้
อืม
เรามันสำคัญที่เราทำอะไรเพื่อชุมชนสังคมด้วยสังคมกับธุรกิจมันต้องเข้ากัน
ครับ อือฮึ
ร่วมกัน แล้วก็เนี่ย Ford Philanthropy ก็ตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะที่แยกจาก Ford Motor Company นะคะแต่ว่าเพื่อที่เราจะช่วยสังคม
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ที่เราเห็นว่ามันสำคัญอันนี้เป็น values ของธุรกิจของเราค่ะ
อืม ก็คือแยกกับ part ธุรกิจเลย
ใช่ค่ะ
โอเค